สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย วันนี้จะมาพูดถึงตัว Cardano นะครับเหรียญ Native Token นั่นก็คือตัว ADA นะว่าในปีก่อนปี Halving Year นั้นเนี่ยมีพฤติกรรมนะครับหรือว่าทางสถิติทางด้านราคาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เทียบนะกับข้อมูลในอดีตที่ผ่านมานะครับ ก็เช่นเคยนะครับคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงิน หรือว่าทางด้านการลงทุนนะครับก็เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นนะที่เอามาแชร์ให้เพื่อนๆนะเพื่อที่จะสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากตรงนี้นะครับ ก็ดูข้อมูลนะของตัว ADA นะครับเทียบนะในปี Halving Year ที่ผ่านมานะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม นี้ก็เป็นอีกหนึ่งปีนะครับเอ่อหนึ่งปีก่อน Halving Year นะครับ ซึ่งอันนี้ผมจะลองเอาเปรียบเทียบเอาไปเปรียบเทียบนะกับปี ก่อน Halving Year นะครับในรอบ Cycle ในปี สองพันสิบเก้า นะว่าตัว ADA นั้นเนี่ย มีข้อมูลนะครับที่เหมือนและแตกต่างกันนะครับกับในปีก่อน Halving Year ในปี สองพันสิบเก้า นี้ยังไงกันบ้างนะครับ ก็ลองดูข้อมูลตรงนี้กันก่อนนะครับ ก็คือในปีก่อน Halving Year Cycle ล่าสุดนั้นเนี่ยก็คือปี สองพันสิบเก้า นะครับ ถ้าเกิดผมจะลองนะเอาแพทเทิร์นนะครับของตัว ราคานะในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยลองมาเปรียบเทียบนะครับกับช่วงปี สองพันยี่สิบสาม ตรงนี้นะครับ ตั้งแต่เส้นสีเหลืองฝั่งนี้จนมาถึงอีกฝั่งหนึ่งนั้นเนี่ยก็คือเป็นช่วงทั้งหมดนะของปี สองพันสิบเก้า นะซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งปี Halving Year นะครับก่อนปี สองพันยี่สิบ นะครับ ซึ่งถ้าเอาเส้นตรงนี้นะมาลองเปรียบเทียบนะกับในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยนะครับซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งปีนะครับที่เป็นปีก่อน Halving Year เหมือนกันนะครับเส้นสีส้มนั้นเนี่ยเป็นปีปัจจุบันนะครับแล้วก็เส้นสีขาวเนี่ยเป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับ จะสังเกตเห็นอยู่เหมือนกันนะว่า มีจุดที่เหมือนและก็แตกต่างกันเหมือนกันนะครับในช่วงต้นปีนั้นเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าแพทเทิร์นจะค่อนข้างที่จะต่างกันนะครับแต่พอมาช่วงเดือนมีนาคมเป็นต้นมาเนี่ยจนถึง ช่วงสักประมาณ พฤษภาคมนะครับเรียกว่าแพทเทิร์นนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะไปในทิศทางเดียวกันเหมือนกันนะครับแล้วก็ช่วงนี้นะถึงแม้ว่าจะไม่ได้เส้นเส้นอาจจะไม่ได้ตรงกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนช่วงนี้นะครับแต่ว่าแพทเทิร์นนั้นเนี่ยก็ย่อต่ำลงมาเหมือนกันนะครับแล้วก็ ตอนนี้เองนั้นเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าเส้นสีส้มนะซึ่งเป็นเส้นของปีปัจจุบันนั้นเนี่ยก็ มีข้อมูลนะครับผมขอเปลี่ยนนะตัวนี้เป็น สีน้ำเงินนะครับจะได้เห็นแตกต่างเส้นสีน้ำเงินนั้นเนี่ยก็คือเป็นเส้นปี สองพันสิบเก้า นะก็จะเห็นจะสังเกตเห็นนะว่าได้หลายช่วงเลยทีเดียวนะที่มีแพทเทิร์นคล้ายๆกันนะแล้วก็ตอนนี้เองนั้นเนี่ยก็มีแพทเทิร์นคล้ายกันเหมือนกันนะก็ก็ต้องมาดูกันว่าตั้งแต่ช่วงเดือนกรกฎาคมนี้เป็นต้นไปนะไปจนถึงปลายปีเนี่ยตัว ADA นะจะ follow นะแพทเทิร์นเส้นสีน้ำเงินนี้ไปจนถึงปลายปีหรือเปล่านะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราดูข้อมูลนะถ้าเกิดจะดูข้อมูลที่เป็น ในช่วงปี ก่อนปี Halving นะเป็นแท่งเทียนที่เป็นหนึ่งแท่งเทียนเท่ากับหนึ่งปีนะเมื่อกี้ เมื่อกี้เราสังเกตเห็นนะว่าตัวเส้นนะครับสีน้ำเงินนั้นเนี่ยช่วงปลายปีเนี่ยต่ำนะกว่าช่วงต้นปีนะครับดังนั้นถ้าเกิดเราดูตามแท่งเทียนตรงนี้นะเส้นแท่งเทียนน้ำเอ่อเส้นแท่งเทียนสีแดงตรงนี้ก็คือปี สองพันสิบเก้า นะครับจะสังเกตเห็นว่า ในการปิดปิดช่วงปลายปีนั้นเนี่ยตัว ราคาเนี่ยจะต่ำกว่าช่วงต้นปีนะเรียกว่าย่อต่ำลงมาประมาณสักสิบ ประมาณสัก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับในช่วงปี สองพันสิบเก้า นะครับซึ่งก็เป็นปีก่อนปี Halving นะดังนั้นนะถ้าปี สองพันยี่สิบสาม นะครับทำซ้ำนะกับช่วงปี สองพันสิบเก้า เนี่ยก็คือช่วงราคาปลายปีเนี่ยต่ำกว่าช่วงต้นปีเนี่ยอาจจะเห็นนะครับอาจจะได้เห็นว่าตัว ADA เนี่ยอาจจะไปที่ประมาณ ยี่สิบ เซนเลยทีเดียวก็เป็นได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราลองจะกลับไปดูนะครับตาม pattern ที่เทียบกันดูนะครับก่อนปี Halving นะ ขอปรับตรงนี้นะครับก็คือตรงนี้ ทีนี้ลองมาดูอีกข้อมูลหนึ่งกันบ้างนะครับถ้าเกิดเราลองดู pattern นะของตัว ADA นะครับเทียบนะครับกับ ในช่วงที่ทำจุดสูงสุดลงมาจนถึงจุดต่ำสุดนะครับใน cycle ที่ผ่านมานะครับก็คือทำจุดสูงสุดนั่นเนี่ยก็คือช่วง เดือนประมาณปลายปี สองพันสิบเจ็ด นะครับแล้วก็จุดต่ำสุดนั่นเนี่ยก็คือประมาณเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบ นะถ้าเกิดจะลองเทียบ pattern ตรงนี้นะตั้งแต่จุดสูงสุดนะครับจากแท่งสีน้ำเงินด้านหนึ่งไปสู่อีกด้านหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะลองมาดู pattern ตรงนี้นะครับเทียบนะกับช่วง ที่ทำจุดสูงสุดช่วงนี้นะครับ ก็จะสังเกตเห็นนะถ้าดูระยะเวลาตรงนี้นะเนี่ยจะสังเกตว่าในช่วงปี ในช่วงที่ทำจุดสูงสุดนะครับไปจนถึงจุดต่ำสุดรอบล่าสุดนั้นเนี่ย ตัว ADA เนี่ยใช้เวลาไปทั้งหมดนะประมาณสัก ประมาณสัก เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด วันนะ ดังนั้นนะครับตรงนี้ซึ่งก็ถ้าเกิดใช้ pattern เดียวกันเส้นสีน้ำเงินนั้นเนี่ย จุดต่ำสุดเนี่ยอาจจะเห็นได้นะครับถ้าเกิดเทียบตามข้อมูลตรงนี้อยู่อยู่ที่ประมาณสักเดือน ตุลาคมนะปี สองพันยี่สิบสามเนี่ยอันนี้ก็ ก็ต้องมาดูกันนะว่าจะทำจุดต่ำสุดตรงนั้นนะเนี่ยอยู่ที่ประมาณเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสาม หรือเปล่านะก็คือประมาณ สักช่วงนี้นะครับอันนี้เทียบข้อมูลนะตาม pattern นะครับใน ช่วงจากจุดสูงสุดมาจนถึงจุดต่ำสุดนะที่เคยเกิดขึ้นใน cycle ก่อนหน้านี้นะครับแต่แล้วก็ถ้าเกิดเราดูนะครับตัว cycle นะครับก่อนหน้านี้เส้นสีน้ำเงินตรงนี้นะเนี่ยเทียบกับ ตัว cycle ปัจจุบันตั้งแต่จุดสูงสุดลงมาถึงตอนนี้เนี่ย ก็ถ้าอ้างอิงนะตามข้อมูลเส้นสีน้ำเงินเนี่ยก็เป็นไปได้ว่า ADA ยังไม่ได้อยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราดูข้อมูลนะตัวมูลค่านะของตัว ADA นะเทียบ กับตัว USD นะครับ pattern ค่อนข้างที่จะ คล้ายๆกันเหมือนกันนะครับจะสังเกตเห็นว่าอย่างช่วงอย่างช่วงช่วงนี้นะในช่วงปี สองพันสิบแปด นะครับช่วงนี้หลายๆคนก็คิดว่าอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดแล้วนะแต่สุดท้ายนะครับก็ย่อต่ำลงมาถึงจุดนี้นะครับก็คล้ายๆนะกับช่วงนี้นะครับในช่วงเดือนกลางปี สองพันยี่สิบสอง นะหลายๆคนก็คิดว่าตรงนี้คือจุดที่ต่ำที่สุดแล้วนะแต่สุดท้ายก็ย่อลงมาถึงตรงนี้นะครับแล้วก็ในปี สองพันสิบแปด นะก็วิ่งขึ้นไปนะครับทำ double top อยู่ประมาณสองครั้งนะครับ คล้ายๆนะกับช่วงนี้เหมือนกันนะครับ แต่สุดท้ายก็ย่อต่ำลงมานะย่อต่ำลงมานะย่อต่ำลงมาจนถึงจุดต่ำสุดนั้นเนี่ย จนถึงประมาณช่วงปลายปี สองพันสิบเก้า นะครับก็คือ เอ่อเส้นตรงนี้นะครับก็คือย่อ ย่อต่ำลงมานะครับที่ขีดลูกศรมาตรงนี้นะดังนั้นก็ต้องมาดูกันว่าตรงนี้นะจะย่อต่ำลงมานะครับเหมือนกับช่วงที่เคยเกิดขึ้นปี สองพันสิบเก้า หรือเปล่านะครับแล้วก็ในช่วงนั้นเนี่ยในช่วงที่ย่อต่ำลงมาเนี่ยจะสังเกตเห็นนะว่าตัว ADA เองพยายามที่จะ วิ่งนะครับกลับขึ้นไปชนเส้น ยี่สิบ weekly moving average อยู่เหมือนกันนะครับก็คล้ายๆกับช่วงนี้เหมือนกันนะก็ต้องมาดูกันว่าช่วงนี้จะโดน reject กลับมาแล้วก็วิ่งต่ำลงมาเอ่อเหมือนกับช่วงนี้หรือเปล่านะครับแต่ว่า เอ่อซึ่งนะถ้าดูตาม pattern จนถึงตอนนี้เนี่ย ก็ยังคล้ายๆกันอยู่นะยังไม่ได้มีอะไรต่างไปจากที่เคยเกิดขึ้นในช่วง cycle ปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า นะครับจนกว่าเราจะได้เห็นตรงนี้นะครับมันทะลุนะเส้น ยี่สิบ weekly moving average ตรงนี้ขึ้นไปนะนั่นถึงจะ เป็นอีกสัญญาณหนึ่งนะว่าแตกต่างนะครับกับปี สองพันสิบเก้า นะครับแต่ว่าจนถึงตอนนี้เนี่ยเรายังไม่เห็นอะไรนะครับที่ต่างนะครับกับช่วงปี สองพันสิบเก้า นะแล้วก็สุดท้ายนะก็มา ทำจุดต่ำสุดที่ วิ่งขึ้นไปนะครับแล้วก็สุดท้ายก็มาทำจุดต่ำสุดที่ช่วงเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบ นะครับซึ่งก็เป็นช่วง recession นะครับสั้นๆนะในช่วงนั้นนะทำให้ตัว ADA ทำจุดต่ำสุดในช่วงนั้นนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังประมาทไม่ได้เหมือนกันนะเพราะว่าทางด้าน macroeconomic นั้นเนี่ยเราก็ยังมีหลายๆสัญญาณนะที่บ่งชี้ว่าจะเกิด recession เหมือนกันนะครับที่สหรัฐอเมริกานะอย่างเช่นตัว inverted yield curve ดังนั้นก็ประมาทไม่ได้นะอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกก็เป็นได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดดูในภาพที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับตัว ADA นะครับผมดูในแท่งเทียนที่เป็น Heikin Ashi นะใน time frame หนึ่งเดือนนั้นเนี่ยก็จะสังเกตเห็นนะครับว่า ตัว ADA นะมี pattern นะครับที่ เรียกว่า ตรงนี้นะครับย่อต่ำลงมานะเป็น bear market ตรงนี้นะครับคล้ายๆ กับช่วงนี้เหมือนกันนะที่ย่อต่ำลงมานะครับแล้วก็ วิ่งกลับขึ้นไปนะครับวิ่งกลับขึ้นไปจนถึงประมาณกลางปีนะครับสองพันสิบเก้านะครับอันนี้ก็คล้ายๆกันนะวิ่งกลับขึ้นไปนะจนถึงประมาณช่วงกลางปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเป็นปีก่อนปี Halving เหมือนกันนะครับแล้วก็ในช่วงนั้นกลางจนถึงตั้งแต่กลางปี สองพันสิบเก้า นะจนถึงประมาณ ช่วงต้นปลายปี สองพันสิบเก้า เลยนะย่อต่ำลงมานะครับ แล้วก็วิ่งกลับขึ้นไปนิดหน่อยนะเหมือนกับจะวิ่งกลับขึ้นไป หลอกอยู่นิดหน่อยเหมือนกันนะครับ ต้องมาดูกันว่าครั้งนี้จะเหมือนกันหรือเปล่านะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ย่อต่ำลงมาถึงจุดต่ำสุดตรงนี้นะครับ ที่เกิด recession สั้นๆนะ ต้องมาดูกันว่าจะย่อต่ำลงมาหรือเปล่านะครับ ก่อนที่จะ เป็นช่วง bull run ที่หลายคนรอคอยอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ต้องมาดูกันว่าตรงนี้จะ เป็น bull run หรือเปล่านะครับหลายๆตัว โดยเฉพาะ ตัวหนึ่งนะที่ผมคิดว่าจะเป็น factor หนึ่งที่จะสนับสนุนให้เกิด bull run ขึ้นในครั้งนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องของ liquidity นะครับหรือว่าสภาพคล่องนะที่ ตัว altcoin เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะวิ่งขึ้นลงนะครับ ไปตามสภาพคล่องเหมือนกันนะครับเส้นสีส้มตรงนี้นะที่ผมโชว์ให้เห็นนั้นเนี่ยจะสังเกตเห็นเลยนะว่ามันวิ่งไปตามนะสภาพคล่องตรงนี้เหมือนกันนะสภาพคล่องอันนี้ผมเอาข้อมูลนะ balance sheet นะของสหรัฐอเมริกายุโรปนะครับอังกฤษจีนแล้วก็ญี่ปุ่นนะมารวมกันนะก็ค่อนข้างที่จะวิ่งไปใน pattern ที่ค่อนข้างคล้ายกันเหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกตัว pattern หนึ่งนะที่อยากจะมาโชว์เพื่อนก็คือตัว ADA นะครับเทียบเป็นในมูลค่าของตัว Bitcoin นะครับ ก็มี pattern นะที่คล้ายนะครับกับช่วง cycle ปี สองพันสิบเก้า เหมือนกันนะครับจะสังเกตเห็นนะว่า ADA เนี่ยก็กลับมาชนนะครับที่เส้นแนวรับตรงนี้นะครับคล้ายๆกับช่วงนี้เหมือนกันนะแล้วสุดท้ายนะครับก็ ไปชนนะที่แนวต้านตรงนี้นะครับเหมือนกับช่วงนี้เหมือนกันนะที่พยายามที่จะไปชนนะที่เส้น ยี่สิบ weekly moving average นะก็ต้องมาดูกันว่า ADA นะครับครั้งนี้จะสามารถที่จะ ทะลุนะครับเส้น ยี่สิบ weekly moving average ตรงนี้ขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับหรือว่าจะโดน reject กลับมานะครับเหมือนช่วงนี้นะครับถ้าทะลุขึ้นไปได้เนี่ยก็เป็นไปได้นะครับว่า ไม่เหมือนครั้งที่ผ่านมานะครับแต่ว่าถ้ายังไม่สามารถที่จะทะลุขึ้นไปได้เนี่ยผมคิดว่า pattern นั้นเนี่ยก็ ไม่ต่างนะกับช่วง cycle ที่ผ่านมานะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าจะโดน reject มาด้วยนะช่วงนี้นะครับมีไส้เทียนที่วิ่งขึ้นไปนะครับแล้วก็โดน reject มานะดังนั้น pattern ตอนนี้นะก็ค่อนข้างหลายๆสัญญาณนะก็ค่อนข้างที่จะคล้ายนะครับกับปี สองพันสิบเก้า เหมือนกันนะครับแล้วก็ถ้าเกิด เราจะลองเทียบนะตัว ADA นะครับในมูลค่าของตัว Ethereum เนี่ย ก็ pattern คล้ายๆกันเหมือนกันนะครับกับในช่วงปี สองพัน เอ่อ สองพันสิบเก้า นะครับที่กลับมาแตะในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะก็กลับมาชนนะ ที่แนวรับตรงนี้นะคล้ายๆกันนะครับก็ต้องมาดูกันว่า เอ่อแล้วก็ตรงนี้ก็ชนพยายามที่จะทะลุเส้น ยี่สิบ weekly weekly moving average นะครับตรงนี้ก็พยายามจะชนนะสุดท้ายก็โดน reject กลับลงมานะตรงนี้ก็ต้องมาดูกันว่าจะ โดน reject กลับลงมานะครับแล้วก็กลับขึ้นไปชนนะครับที่เส้น ยี่สิบ weekly moving average อีกหรือเปล่านะก่อนที่จะย่อต่ำลงมานะครับแต่ดู pattern จนถึงตอนนี้เนี่ย คล้ายกันเหมือนกันนะกับในช่วง pre halving ที่ผ่านมานะครับ โอเคนะคงเป็นข้อมูลนะที่อยากจะมาโชว์เพื่อน ดูวันนี้นะสำหรับตัว ADA นะครับ ภาพรวมตลาดวันนี้หลายๆตัวนะครับก็ ย่อต่ำลงมานะครับ Bitcoin ก็หลุด สามหมื่น ลงมาแล้วนะครับ ตัว Ethereum ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นะ Cardano อยู่ที่ประมาณ สามสิบ เซนต์นะครับ Solana อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม ดอลลาร์สหรัฐนะครับ Total Market Cap ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด ล้านล้านเหรียญนะ ค่า Fear and Greed Index ของตัว Bitcoin นะครับอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้า นะยังอยู่ที่ค่า Greed อยู่นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้คงมีข้อมูลมาแชร์เพื่อนๆฟังเท่านี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะสมัครนะเป็นผู้สนับสนุนช่องนะก็สามารถกดสมัครนะเป็นผู้สนับสนุนช่องได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับสำหรับคลิปนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ